อ่าวนาง เอลเลเฟนท์ แซงค์ชัวรี่ จังหวัดกระบี่ หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวไทย คว้ารางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทแหล่งท่องเที่ยว สาขาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการผจญภัย ที่พัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ผสานความตื่นเต้นเข้ากับการเรียนรู้ และมุ่งเน้นความรับผิดชอบต่อธรรมชาติ โดยคำนึงถึงความยั่งยืนในหลายมิติ ทางด้านสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม เศรษฐกิจและสังคม อีกทั้งยังสนับสนุนการจ้างงานในท้องถิ่น สืบสานวัฒนธรรม ควบคู่กับการให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในเรื่องสิ่งแวดล้อม และการอยู่ร่วมกับสัตว์อย่างยั่งยืน
กิจกรรมที่นี่ที่เราทำอยู่ เรามีไกด์มีผู้ช่วยมีสตาฟมีคนดูแลอยู่แล้ว ไกด์ก็จะมีการอธิบายในการเข้าหาช้างแบบไหน ในการทำกิจกรรมอย่างไรบ้าง ในการอาบน้ำช้างเป็นอย่างไรวิถีชีวิตของช้าง ช้างต้องเล่นน้ำต้องอยู่กับโคลนต้องอยู่กับสิ่งธรรมชาติเหล่านี้ เรามีข้อมูลที่จะรองรับให้กับนักท่องเที่ยวเรียนรู้ได้ตลอดระยะเวลาสามชั่วโมงเต็มๆเลยครับ
อ่าวนาง เอลเลเฟนท์ แซงค์ชัวรี่ จังหวัดกระบี่ จึงเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการหาประสบการณ์แปลกใหม่ และเปิดมุมมองใหม่สู่การผจญภัยที่ยั่งยืน